ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีน้องๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาก็ นะวันนี้เดี๋ยวจะมาเฉลยเนาะเป็นเรื่องของนะครับจำนวนอ่าเป็นเรื่องของจำนวนนะครับที่ได้ลงข้อสอบไว้เนาะเราก็ลองมาเรียนรู้นะครับไปพร้อมกันเลยเนาะ รอเพื่อนเข้ามาสักครู่นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะครับ รอเพื่อนสักครู่เนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะครับ น้องๆนะครับที่ไปสอบเหล่าทหารบกมานะครับอ่าถ้าดูอยู่ก็ช่วยบอกหน่อยนะครับ ถ้าแบบแบบเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับ รู้ว่าสอบเสร็จแล้วแต่ว่าถ้าเข้ามาก็ช่วยบอกหน่อยว่าบรรยากาศนะครับเป็นไงบ้าง แล้วก็แบบทำได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ มาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ เพราะว่าถ้าน้องแชร์มาเนี่ยนะครับ ก็คือนะสิ่งที่ได้ก็คือแบบจะมีน้องๆนะครับ ที่กำลังเตรียมตัวในปีหน้านะครับ หรืออีกสองปีข้างหน้า หรืออีกสามปีข้างหน้าเลยนะครับ แบบมาด้วยอยู่ในเพจเนาะก็แบบได้เป็นการแชร์นะครับ แชร์ความรู้ซึ่งกันและกันเนาะก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันที่ดีนะครับ อย่างหนึ่งเนาะก็แบบแบ่งปันประสบการณ์นะครับให้น้องเช่นแบบเออตื่นเต้นมากครับ ร้อนหรือว่าหนาวอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าแบบข้อสอบยากง่ายยังไงนะครับ แบ่งปันกันเนาะ รอเพื่อนเข้ามาสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาเฉลยข้อนี้กันเนาะ ก็เป็นอีกข้อนะครับที่ น้องๆหลายๆคนก็ตอบกันมานะครับ ก็ถูกหลายคนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดรู้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาทวนกันเนาะ หรือว่าถ้าน้องๆคนไหนนะครับทำไม่ได้นะก็มาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับรอเพื่อนเข้ามาสักครู่นะครับขอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะ ระหว่างนี้นะครับเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็ได้นะครับหรือจะทำอะไรพังๆก็ได้นะฮะ
ไม่ใช่เจไม่ใช่เจเจเจ ไม่ใช่เจ ก็เขาไม่บอกชื่ออะเออเหมือนเราไม่ได้ถามชื่อมัน นะเจเจเชิญอะไรนะ อ๋อให้ผมเชิญใช่ไหมโอเค ผมก็ลืมอ่ะ เชิญเจคือเพื่อนเพื่อนคน
รอเพื่อนเข้ามาสักครู่นะครับ ไม่นาน นะแป๊บหนึ่งนะครับอ่านโจทย์เล่นๆไปก่อนนะครับเดี๋ยว ปึ๊บต่อเมาส์ก่อน โอ้ น้องชิบะมาแล้วเหรอน้องปัจยานันท์นะครับ น้องภูมิพัฒน์มาแล้วสวัสดีครับอ่า ใครสอบเหล่าทบนะครับเป็นไงบ้างนะ โอ้โห รอเพื่อนสักครู่นะครับ ข้อนี้ตอบใช้เวลาหลายวันครับพี่ <laughs> ใช่ใช่ใช้เวลาหลายวันใช่ ใช้เวลาหลายวันนะครับเออเนาะมันน่ามีช้อยอย่างนี้นะแบบ ใช้เวลาหลายวันครับอ่าอาจจะเป็น ช้อยหกนะฮะ น้องริวน้องริวของเรานี่พี่ริวเก่งมากนะครับน้องๆคนไหนถ้าเห็นแล้ว พี่เมธวัฒน์นะ สุดยอดจริงนะครับคนนี้ โอเคเดี๋ยวติวเลยดีกว่านะครับ ทำไมมันไม่เปลี่ยนเนี่ย เอ้าแปลก ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวติวไปก่อนละกัน นะครับ ก็ มานะครับ เดี๋ยว introduce ก่อนนะครับ ฮึบ
คือการโดนเน่ดีไง
โอเคเห็นชัดไหมเอ่ยนะครับ ลองอ่านอ่านเล่นๆดูก่อนนะครับ อ่า ก็นะครับตามที่ คำ คำคมของในภาพเลยเนาะก็คือ เรือนะครับอยู่เรืออยู่กับฝั่งย่อมมีความปลอดภัยนะแต่เรือเนี่ยไม่ได้สร้างมาเพื่อให้อยู่กับฝั่งตลอดไปนะครับ มันก็เหมือนชีวิตคนเราแหละนะครับคือ ชีวิตคนเราเนี่ยนะครับพออยู่จุดหนึ่งนะครับที่มันเป็น comfort zone หรือว่าจุดที่เราสบายนะครับอาจจะไม่ต้องดิ้นรนก็ได้นะครับ แต่ว่านะคือชีวิตเรานะครับไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่ออย่างนั้นนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะแบบเหมือนกับว่าถ้าเปรียบในรูปเนาะก็คือออกเรือนะครับออกเรือเพื่อที่จะไปผจญภัยนะครับกับโลกกว้าง เนาะยังมีโลกกว้างยังมีสิ่งต่างๆนะครับที่เรายังไม่เจออีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาตัวเองออกจาก comfort zone ให้ได้นะครับซึ่งถ้าเอาตัวเองออกจาก comfort zone ได้เนี่ยสิ่งที่ได้นะครับถ้าเกิดเป้าหมายของเรานะครับเราจำเป็นต้องออกจาก comfort zone พี่ว่านะครับคำคมจากรูปภาพนี้น่าจะช่วยได้มากเลยนะครับก็คือเรืออยู่กับฝั่งนะครับย่อมมีความปลอดภัยเหมือนน้องเนี่ยอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับที่มันเออสบายแล้วนะครับแต่ว่าความฝันของน้องอ่ะอยู่อีกจุดหนึ่งที่มันอาจจะไม่ต้องสบายเอ่ออาจจะไม่สบายนะครับที่จะเดินไปนะอาจจะยากลำบากนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับชีวิตน้องอ่ะก็คือไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้อยู่จุดจุดนั้นตลอดไปน้องต้องออกจาก comfort zone ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะไป ยังเป้าหมายโอเคป่ะนะครับก็เหมือนกัน กับการออกเรือเนาะมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้อยู่ เทียบฝั่งตลอดไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับทำตามความฝันเนาะ
น้องพี่พ่อมาแล้ว
ประมาณนี้นะครับ เออนะครับก็ทำไปเลยพี่อยากบอกว่านะครับบอกเสมอว่าถ้าถ้าสิ่งที่ทำนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันเกิดสิ่งที่ดีกับตัวเรานะครับสามารถแบ่งปันสิ่งดีๆไปให้ครอบครัวของเราได้นะครับเกิดสิ่งดีๆกับสังคมนะครับทำไปเลยเนาะไม่ว่าใครจะว่าอะไรยังไงนะครับพี่สนับสนุนเสมอถ้ามัน เป็นสิ่งที่ดีเห็นไหมที่พี่บอกใน ข้างต้นเมื่อกี้เนาะอืมนะครับสู้ๆครับ
อูชา
เรามาติวกันเลยนะครับผม
อูชาเนี่ยที่กินกินของเลยเขาเรียก
ฮึบอ๋อไม่ใช่ข้อนี้นะครับ โอเค
เนี่ยเพลงเนี้ยไอไอเพลงที่ใส่ชุดไทย
นะครับอ่านโจทย์เล่นๆดูนะครับแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้นะครับ โอเค เอ่อ แน่นอน
โอเคไหมพี่
น้องธีรพัฒน์สวัสดีครับ ต่อ YouTube ไหมครับต่อต่อเดี๋ยวไปต่อนะครับ คุยกัน ก็พยายามคุยให้บ่อยที่สุดนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันเหลือเวลาอีก อืม ก็ไม่เยอะมากนะครับที่จะแบบได้สตรีมอะไรอย่างนี้อ่านะครับพี่ก็ต้องกลับไปศึกษาต่อนะฮะประมาณนั้น หัวหน้าตอนก็มานะครับน้องธีรพัฒน์นะครับน้องทีมสุดยอดมากนะครับ หัวหน้าตอนพี่เองนะครับหัวหน้าตอนก็คือ คนที่เรียนเก่งนะครับแล้วก็แบบเรียนได้เกรดดีแล้วก็เป็นหัวหน้าห้องเอ่อพูดไงดีเป็นหัวหน้าห้องอ่ะนะครับโดยคัดเลือกจากนักเรียนที่มีผลการเรียนดีนะครับอ่า เห็นไหมนะครับ ดูครับพี่ๆห่วงใยน้องๆขนาดไหนนะครับ เวลาพี่ไลฟ์เวลาพี่ stream อย่างเงี้ยนะครับจะมีมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดเนาะนี่แหละครับก็ประมาณนี้เราก็มาลุยกันเลยเนาะ สรวิทย์
ได้หมดได้หมดได้หมด
น้องสรวิทย์สวัสดีครับ มาเรามาดูกันเลยนะครับเขาบอกว่าโอมอ่านหนังสือได้วันละสามสิบหน้าแต่ก่อนเนี่ยนะครับแต่ก่อนจะอ่านหนังสือนะจะอ่านทบทวนก่อนห้าหน้าทุกครั้งนะห้าหน้าทุกครั้งนะครับถ้าหนังสือเล่มนี้ มีห้าร้อยหน้านะครับโอมจะใช้เวลาอย่างน้อยกี่วันจึงจะอ่านจบเล่มนะครับ วงคำถามไว้เลยนะครับ ใช้เวลาอย่างน้อยนะครับกี่วันอย่างน้อยกี่วันนะครับผมคือ เราต้องโฟกัสตรงนี้นะครับว่าอย่างน้อยกี่วันใช่ไหม นี่คือสิ่งที่เขาให้หาเราก็ไปหาจากไหนล่ะ ก็หาจากข้อมูลที่เขาให้มานั่นแหละนะครับอ่านได้วันละสามสิบหน้าอ่านได้วันละสามสิบหน้านะครับแล้วก็ทบทวนนะ ทบทวนก่อน นะครับห้าหน้า วิธีพี่นะคือพี่จะเขียนแบบง่ายๆเลยนะครับคือแบบ พี่เปิดดูเฉลยแล้วนะครับพี่ลองทำวิธีพี่ก่อนแล้วก็เปิดดูเฉลยนะครับปรากฏว่าวิธีเฉลยเนี่ยพี่ยังแบบ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับคือไม่ใช่ไม่ค่อยเข้าใจคือแบบเข้าใจยากนะความรู้สึกพี่มันเข้าใจแหละเพราะว่าพี่ทำวิธีพี่ไงนะครับพี่จะแบ่งเป็นอย่างนี้นะคือวันแรกก็คือโอมเนี่ยอ่านหนังสือได้วันละสามสิบหน้าใช่ไหมแปลว่าวันแรกเนี่ยคือยังไม่มียังไม่ได้เริ่มอ่านสักหน้าเลยนะครับเขาจะอ่านได้กี่หน้าเอ่ยได้สามสิบหน้าจริงไหมนะครับ น้องป๋องลายครามสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาเลยนะครับที่ดูไลฟ์ อ่า เฉลยข้อสอบข้อนี้อยู่เนาะ นะครับผมมาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยเนาะเป็นเรื่องของ อ่าจำนวนนะครับก็มันสามสิบหน้าเลยใช่ไหมนะครับ วันแรกนะเออลืมเขียนเขาว่าวันแรกนะครับวันแรกสามสิบหน้าอันนี้เราเขียนตั้งไว้ก่อนใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆถ้าเจอข้อลักษณะนี้คือ มันอาจจะดูแบบยังไงนะมันเป็นไม่ใช่เลขเพียวอะครับมันคือแบบเป็น โจทย์ ที่เราต้องตีความออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราตีความให้มันเป็นแบบอะไรที่ง่ายๆนะครับที่เราเข้าใจ แบบด้วยตัวของเราเองนะครับที่เราเข้าใจในสไตล์ของเราเออว่างั้นดีกว่านะครับทีนี้ แต่ก่อนจะอ่านเขาต้องทบทวนอ่านก่อนห้าหน้าทุกครั้งนะห้าหน้านะครับก็แปลว่าวันต่อไปอ่ะพอวันที่สองใช่ปะนะครับ เขาก็อ่านสามสิบหน้าแหละนะครับสามสิบหน้าถูกต้องแน่นอนแต่นะครับหน้าใหม่นะหน้าใหม่ที่จะ อ่านเนี่ยนะครับหน้าใหม่ที่จะอ่านนะ ที่จะเกิดขึ้นก็คือเราต้องลบออกไปห้าถูกไหมเพราะเขาอ่านทบทวนนะครับห้าหน้าเนี่ยนะครับก็คืออ่านของสามสิบหน้าเมื่อวานนั่นแหละนะครับห้าหน้าก่อนอ่ะโอเคป่ะนึกนึกภาพออกใช่ไหมหนังสือสมมุติเราอ่านถึงหน้าสามสิบนะครับพอวันพรุ่งนี้นะเราก็เปิดอ่านแต่ไม่ได้อ่านหน้าสามสิบเอ็ดเลยนะกลับไปย้อนอ่านที่หน้ายี่สิบหกก่อนโอเคป่ะนะครับ กลับไปย้อนอ่านหน้าที่ยี่สิบหกของวันแรกก่อนนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอ่ะครบแล้วนะครับประมาณนั้นเห็นป่ะ นะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้วันที่สองเนี่ยก็จะอ่านได้ยี่สิบห้าหน้าโอเคป่ะนะครับซึ่งพอเป็นวันที่สามมันก็จะวนลูปอย่างเงี้ยครับวันที่สามนะ มันก็จะวนลูปอย่างงี้ปึ๊บมันก็จะได้ยี่สิบห้าหน้ายี่สิบห้าหน้าเหมือนกันเออนะครับยี่สิบห้าหน้าไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ จะเป็นลักษณะนี้อันนี้น้องเข้าใจ concept ก่อนนะครับทีนี้พี่จะขอแบ่ง ปึ้งนะครับ แบ่งสีนี่มันไม่สะใจเลยนะครับอ่าเอาแบ่งสีเหลืองแล้วกันปึ๊บนะครับ แบ่งให้ชัดเลยนะครับวันแรกเนี่ยคือตั้งหิ้งไว้เลยนะครับคือเป็นสามสิบหน้าแน่ๆนะครับน้องทำความเข้าใจไปเรื่อยๆเนาะพี่จะพยายามพูดช้าๆนะครับพูดได้ชัดๆนะครับผม ได้สอบทบวันนี้นี่ไงน้องเติ้ลโยธินนะครับน้องเติ้ลโยธินสวัสดีครับสอบทบวันนี้เหนื่อยมากครับเดี๋ยวดูที่ YouTube นะโอเคครับเจอกันนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวมา stream แล้วก็หลังจากนี้นะนะครับเดี๋ยว stream ใน YouTube แล้วก็พูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสอบในวันนี้นะครับเป็นการแบ่งปันนะครับจากพี่สู่น้องก็แบบแบ่งปันจากน้องๆนะครับที่สอบ วันนี้นะครับให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบในปีหน้าๆนู้นนะครับเออเนาะ มามามาเรื่องเราต่อนะครับเห็นไหมพอวันที่สองอ้าวปากกาหายนะครับ วันที่สองเนี่ยจะเป็นยี่สิบห้าหน้ายี่สิบห้าหน้าจะเป็นลักษณะนี้ครับไปเรื่อยๆนะโอเคป่ะนะครับเพราะเราต้องอ่านทวนเป็นจำนวนห้าหน้าอันนี้น้องเข้าใจนะนะครับถ้าน้องไม่เข้าใจนะครับน้องสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะนะครับผม ทีนี้มาพี่ เดี๋ยวถ้าขึ้นเกินเดี๋ยวมันไม่เห็นจดนะครับทีนี้เราก็มาดู keyword อีกตัวหนึ่งนะครับหนังสือเนี่ยมันมีห้าร้อยหน้าแน่นอนครับเขาต้องให้มาแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่มีห้าร้อยหน้านี่นะครับเราก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงหนังสือเนี่ยมันมีกี่หน้านะครับว่างั้น ทีนี้เนี่ยนะพี่จะขอเอาห้าร้อยหน้าเนี่ยนะครับก็คือจำนวนหน้าทั้งหมดนะลบด้วยสามสิบครับ พอลบด้วยสามสิบเนี่ยบางคนถามเอาพี่ลบสามสิบทำไมครับเพราะว่านี่คือเราตัดจำนวนของวันแรกออกไปแล้วเราตัดวันแรกออกไปนะนะครับมันก็จะเหลือสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับแล้วเราก็จะมาคิดและเราก็จะเอาสี่ร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะครับมาหารยี่สิบห้านะครับ แบบพอหารยี่สิบห้าออกมามันก็จะได้ออกมาเป็นจำนวนวันนะครับที่น้องใช้อ่านมันจะได้ออกมาเป็นจำนวนวันที่น้องใช้อ่านนะครับก็จะเป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบนะตั้งหารธรรมดาเลยครับ คือน้องจะหารแบบนี้ก็ได้สี่ร้อยเจ็ดสิบหารด้วยยี่สิบห้านะ หารแบบนี้ก็ได้นะครับก็เร็วดี ในที่นี้พี่ขอตัดเลขก็พอนะครับห้าหนึ่งห้านะครับ เราก็ท่องห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบอ่ะพอต้องก็ห้าเก้าสี่ห้าใช่ไหมทดสองนะครับห้าสี่ยี่สิบนะครับ ห้าหนึ่งห้าเนาะแล้วก็อันนี้ก็ทดมาสี่นะครับห้าแปดสี่สิบได้แปดใช่ไหมแต่มันเหลือเศษสี่อยู่ก็คือจะเป็นสิบแปดนิดๆนะครับสิบแปดกว่าๆเนาะ ถ้าคิดออกมานะครับพี่คิดต่อจากเมื่อกี้นะ ห้าหนึ่งห้านะครับลบกันเหลือ นะครับลบกันเหลือสี่ ห้าแปดสี่สิบเนาะลบกันเหลือสี่มันจะได้จุดแปดนะรู้สึกว่าเออห้าแปดใช่นะครับมันจะได้ สิบแปดจุดแปด ก็คือแต่วันเนี่ยนะครับมันไม่มี สิบแปดจุดแปด วันฟังดีๆนะอันนี้มันอันนี้คือจำนวนวันนะครับนี่คือจำนวนวันเนาะ มันคือจำนวนวันนะ น้องๆนะครับน้องๆคนไหนที่เข้ามานะครับที่สอบเหล่าทหารบกวันนี้นะวันนี้มีน้องเติ้ลน้องเติ้ลเข้ามาแล้วนะครับน้องเติ้ลโยธินนะเมื่อกี้บอกแล้วสอบวันนี้เหนื่อยมากครับอ่านะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับใน YouTube Stream หลังจากที่สอนข้อนี้เสร็จนะมาข้อนี้ต่อครับ อันนี้เนี่ย สิบแปดจุดแปด เนี่ยมันคือจำนวนวันนะครับที่ใช้อ่านเนี่ยทีละวันละยี่สิบห้าหน้ายี่สิบห้าหน้ายี่สิบห้าหน้าเนี่ยนะวันละยี่สิบห้าหน้าเนี่ยนะครับมันใช้ประมาณ สิบแปดจุดแปด วันเนาะซึ่งมันไม่มี สิบแปดจุดแปด วันมันก็ประมาณเป็นสิบเก้าวันเลยอันนี้ทันนะครับ ทันนะประมาณเป็นสิบเก้าวันเลยแต่ใช้คำตอบเลยไหมนะครับเราสามารถตอบได้เลยหรือเปล่าตอบว่าสิบเก้าวันก็คือช้อยสี่คือไม่ใช่นะครับเพราะว่า นะ สิบเก้าวันของเราเนี่ยเรายังไม่รวมของวันแรกเลยนะครับเรายังไม่รวมของวันแรกเลยเนาะ วันแรกของเราเท่าไหร่เอ่ย วันแรกของเราเนี่ยเราตั้งหิ้งไว้แล้วก็คือ สามสิบหน้าเราอ่านไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นสิบเก้าวันใช่ไหมนะครับบวกกับอีกหนึ่งวันก็คือวันแรกนะครับ วันแรกเนาะก็คือเท่ากับยี่สิบวันโอเคป่ะนะครับเท่ากับยี่สิบวันเนาะคิดแบบบ้านๆเลยนะครับจริงๆ <laughs> อ่าแบบคือเบสิกมากแบบยังไงนะไม่ได้ตั้งเป็นสมการอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็คือจะตอบยี่สิบวันเห็นไหมนะครับเราพยายามเขียนให้เข้าใจง่ายอะครับของเราเนี่ยคืออันนี้คือเข้าใจง่ายแล้วนะของพี่นะครับพี่เขียนวันแรกปุ๊บวันแรกเนี่ยมันแปลกเพื่อนเลยมันก็คืออ่านได้สามสิบวันใช่ไหมวันต่อมาเนี่ยได้ทีละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าไปเรื่อยๆใช่ไหมนะครับพี่ก็เอายี่สิบห้าเนี่ยนะครับไปหารสี่ร้อยเจ็ดสิบซึ่งมันเกิดจากห้าร้อยเนี่ยนะครับลบกับสามสิบนะครับก็คือห้าร้อยหน้าลบสามสิบหน้าสามสิบหน้าก็คือจำนวนหน้าของวันแรกโอเคป่ะนะครับประมาณนี้เองนะคอนเซปต์เนาะ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับหรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหม เข้าใจไหมเอ่ย โอเค นะครับ พอจะเข้าใจไหมอ่ะนะครับก็ประมาณนี้ เนาะลองเอาไปปรับใช้นะครับเหมือนทริคที่แบบ คือทริคข้อนี้นะครับมันไม่จำเป็นว่าน้องต้องทำแบบนี้ได้แบบเดียวนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลบนะถ้าน้องไม่ทันน้องกดหยุดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลอกก็ได้เนาะอ่ะ พี่อยากบอกว่าคือ ถ้าเหมือนพี่อ่ะพี่ไม่ชอบแบบอะไรที่ยุ่งยากมากนะครับคือแบบ เอ่อพี่แนะนำว่าให้แปลงเนี่ยจากไอ้โจทย์ยากๆนะครับให้มาอยู่ในรูปของความเข้าใจที่มันง่ายขึ้นนะครับเนาะ เช่นแบบอืม เอ่อเช่น สมมุตินะ สมมุติมันให้มาเป็นไอ้เรื่องของเวลาอย่างเงี้ยนะครับเวลานะ เอ้ยเดี๋ยวถ้าสมมติอ่าไม่เอาดีกว่ามันไม่เห็นภาพชัด พี่เอาเป็นเรื่องของถังน้ำไม่รู้น้องเคยเจอไหมนะครับสมมุติมันให้มันเป็นสองถังใช่ไหมพี่จากโจทย์ยาวๆนะครับสี่ห้าบรรทัดพี่ก็เขียนเป็นถังหนึ่งนะ ถังสอง แล้วเขียนอะไรของเราก็ได้นะครับที่เราเข้าใจปุ๊บถังหนึ่งอ่ะ x นาทีเต็มใช่ไหม ถังสองเนี่ยใช้ สอง x นาทีเต็มอะไรก็ว่าไปเนี่ยเขียนแบบนี้นะครับแปลงจากโจทย์เนี่ยนะครับที่มันเป็น ประโยคประโยคอะนะครับให้อยู่ในรูปแบบนี้นะครับให้อยู่ในรูปของความเข้าใจของเราโอเคไหมนะครับแล้วถ้าไหลสองถังนะครับ สองถัง อ่าไหลเข้าสองถังพร้อมกันหนึ่งนาทีอะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับหนึ่งนาทีเราก็เขียนไปหนึ่งนาที นะครับสองถังอ่าได้เท่าไหร่ได้หนึ่งส่วน x บวกกับหนึ่งส่วน สอง x อันนี้หมายถึงเต็มถังนะลืมบอกนะครับประมาณนี้เราก็เขียนในความเข้าใจของเรานะครับ เนาะนี่ใช้เวลานะ เขียนไม่สวยเลย ใช้เวลานะครับ ใช้ทีแล้วกันนะครับ เห็นไหมเราก็เขียนประมาณนี้ความเข้าใจของเราจากโจทย์ สี่ห้า บรรทัดนะครับมันก็อยู่ในรูปของความเข้าใจของเราทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับการฝึกฝนเนาะอันนี้ก็ยกตัวอย่างพี่อยากให้ใช้ concept เนี่ยข้อประมาณนี้เห็นไหมพี่ก็แบ่งเป็นวันแรกวันแรกก็แยกไปเลยนะครับแล้วก็วันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าเนาะมันอยู่ใน loop เดียวกันก็เอาไปคิดแบบเมื่อกี้นะครับผม ประมาณนี้ เข้าใจครับเรื่องนี้อะไรครับผมเพิ่งมาวันนี้เป็นเรื่องของจำนวนนะครับการอ่านหนังสือวันแรกอ่านสามสิบหน้านะครับวันต่อไปเนี่ยอ่านวันละสามสิบหน้าเหมือนเดิมแต่ว่าทบทวนห้าหน้าก็คือสรุปว่าวันต่อไปเนี่ยอ่านยี่สิบห้าหน้านั่นแหละนะครับแล้วก็ถามว่าถ้าหนังสือเนี่ยมันมีห้าร้อยหน้านะครับจะอ่านใช้ใช้เวลาเนี่ยกี่วันเนาะประมาณนี้เป็นเรื่องของจำนวนนะครับ โอเค น้องภูริสิริพี่อ่านชื่อถูกไหมนะครับเข้าใจเนาะอ๋อขอบคุณมากครับที่บอกกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับน้องเติ้ลโยธินยังอยู่ปะ <laughs> น้องก็เดี๋ยวน้องๆที่สอบเหล่าทหารบกวันนี้นะครับเดี๋ยวไปแชร์ประสบการณ์กันนะครับใน YouTube Stream เนาะสักครู่ไม่นานนะครับ ก็เดี๋ยวไปแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันเนาะแบ่งปันนะครับประสบการณ์เนี่ยที่น้องได้สอบเนี่ยนะครับให้น้องๆรุ่นต่อๆไปเนาะที่กำลังจะสอบเนาะ ตอนนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ขออนุญาตนะครับ introduce <laughs> ซึ่งก็จะจบแล้วไม่น่าจะเรียก introduce นะครับแต่ขอเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันนะฮะ อ่า เผื่อใครนะครับเข้ามาตอนแรกยังไม่ได้ ดูกับรูปภาพภาพนี้นะครับเขาบอกว่าเรืออยู่กับฝั่งย่อมมีความปลอดภัย แต่เรือไม่ได้สร้างมาเพื่ออยู่กับฝั่งตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าความฝันของเรานะครับอยู่ในจุดที่อาจจะไปลำบากหน่อยนะครับเราต้องเอาตัวเองออกจาก comfort zone ให้ได้นะครับออกจากจุดที่เราสบายนะเพื่อที่จะไปสู่ความฝัน เราเนี่ยชีวิตเราก็เหมือนเรือนะครับเรือลำนี้เลยนะคือเราเนี่ยไม่ได้เกิดมานะครับ เพื่อที่จะอยู่กับฝั่งตลอดไปไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อที่อยู่ที่จุด comfort zone ตลอดไปนะครับเราจำเป็นต้องเดินเรือออกไปนะครับ เดินเรือออกไปไปสู่ความฝันของเราเนาะแม้ว่าการที่อยู่ comfort zone เนี่ยมันจะสบายนะครับมันจะปลอดภัยมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลยจริงๆนะครับไม่มีอะไรมาแบบกระทบกระทั่งไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ก็มันไม่ใช่รูปแบบของชีวิตที่ถูกออกแบบมาเนาะประมาณนี้นะครับ ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับถ้าสิ่งที่ทำนะครับถ้าสิ่งที่น้องทำเป็นสิ่งที่ดีนะครับ พี่บอกเสมอ สิ่งที่น้องทำเป็นสิ่งดีนะครับแบ่งปันสิ่งดีๆเนี่ยให้คนในครอบครัวได้นะครับแบ่งปันสิ่งดีให้สังคมได้นะครับ แม้ว่าแม้ว่าใครจะไม่สนับสนุนนะครับแต่พี่สนับสนุนเสมอนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนทำตามฝันครับแล้วพบกันไลฟ์หน้าครับ อ๋อนะครับลืมเดี๋ยวชวนก่อนนะครับเผื่อใครไม่ทันฟังนะครับไปเจอกันใน stream YouTube นะครับเดี๋ยวจะแชร์ลิงก์มาใน Facebook Fanpage เตรียมทหาร .com นะครับก็ไปนั่งคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสอบในวันนี้เนาะ แบ่งปันประสบการณ์นะครับจากพี่สู่น้องเนาะเออประมาณนี้ แล้วพบกันใน YouTube ทำตามฝัน .com ครับ